capa ลูกเบลเลอร์นะฮะ 75 โวลต์ 2,200 เหมือนเครื่องโดนซ่อมมาแล้วนะครับผม มันใช้งานไม่ได้ครับผมดูสิครับ ผมแม้แต่ผมจะปิดเครื่องผมยังปิดไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ไล่เช็คชุดไฟข้างล่างนะผมแล้วก็เนี่ยเป็นส่วนของชุดขยาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ ตัว capa ดูสิมัน ดูเหมือนมันหลวมมากนะเนี่ย เดี๋ยวจะไล่เช็คดูว่ามันมีจุดไหนที่มันหลุดหลวมบ้างนะครับผม สวัสดีครับคลิปนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กับตัวเครื่องเสียง Onkyo นะผมตัวนี้เป็นรุ่น TX-NR 5010 นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่เลยทีเดียวนะครับผม ระบบภายในใหญ่มากนะครับ PFC จากทางกรุงเทพนะครับเอามาส่งซ่อมถึงหน้าร้านเลยทีเดียวนะครับผมอาการเครื่องนี้นะฮะ เห็นทุกอย่างเปิดติดใช้งานได้นะครับผมเห็นจอใช้งานได้ปกติใช่ไหมครับผม แต่ใครจะรู้ว่า มันใช้งานไม่ได้ครับผมดูสิครับ ผมแม้แต่ผมจะปิดเครื่องผมยังปิดไม่ได้เลยนะครับ volume ยัง control ไม่ได้เลยเนี่ย นะครับอาการเสียของตัวเครื่องนี้นะครับผม เป็นระบบใหญ่ที่ ระบบซับซ้อนจริงๆนะครับตัวนี้ Onkyo ตัวนี้ ตัวใหญ่ใหญ่ยักษ์เลยนะครับ ปุ่มพวกนี้ใช้ไม่ได้สักตัวนะครับ นี่นะฮะ จะกดปุ่มไหนก็ไม่ตอบสนองครับตัวนี้ อาการหนักนะครับผม คือไม่สามารถควบคุมได้นะครับ สุดอีกแล้วนะฮะแต่ละเครื่องที่มาหาเรานะครับผม ก็จะมี ความยาก แล้วก็ยากมากนะครับผมเป็นพิเศษเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะ ซ่อมตัวนี้นะลองซ่อมไปด้วยกันครับผมว่าตัวนี้ มันอาการแบบนี้เกิดจากสาเหตุอะไรบ้างนะครับผม ดูให้ดูภายในนะครับภายในตัวเครื่องนะ ระบบใหญ่นะครับ หม้อแปลงเป็นหม้อแปลงเนี่ยนะฮะ เทอร์ลอยอยู่ด้านในนะครับผมแล้วก็ซีลด้วยเหล็กอีกชั้นหนึ่งนะครับผมเพื่อป้องกันสัญญาณรบกวนนะครับผม ส่วนลูกย่อยเนี่ยก็คือ จ่ายไฟย่อยสำหรับพวกเลี้ยง preamp อะไรพวกนี้แยกระบบกันเลยนะตัวนี้คือรับผิดชอบในส่วนของชุดขยายอย่างเดียวเลยนะครับ โอ้โหระบบใหญ่จริงๆครับผม อันนี้ชุด Mainboard Control นะครับผม ชุดควบคุมระบบภาพเสียงนะครับที่ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ อันนี้ชุดขยายเสียงนะครับ ถือว่าใหญ่มากนะครับตัวนี้ ยังไม่ถึงระบบ Atmos นะแต่ว่าเป็นตัวใหญ่เลยนะสำหรับ Onkyo ตัวนี้นะเป็น Dolby True HD นะแล้วก็ DTS HD นะครับผม ยังไม่ถึงขั้น Atmos แล้วก็ DTS X นะครับ โอเค งั้นผมจะลองซ่อมดูก่อนนะครับผมว่า มันเป็นเพราะเหตุใดมันถึงจะเป็นเช่นนี้นะครับ ไม่รับคำสั่งไม่ตอบสนองเลย เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันครับ ตอนนี้นะครับตัว Onkyo ของเรานะผมก็ ถอดนะฮะออกมา เยอะมากนะผมถอดมาทั้งเครื่องเลยตอนนี้นะฮะเพื่อมาเช็ค ว่ามีจุดไหนผิดปกติหรือเปล่านะฮะตอนนี้ก็เจอว่า มันมีส่วนของ ตัวชุด จ่ายไฟด้านล่างเนี่ยนะครับผม capa ลูกเบลเลอร์นะฮะ75 โวลต์ 2,200 เหมือนเครื่องโดนซ่อมมาแล้วนะครับผมโดนรื้อมาแล้วนะแต่ว่า ช่างคน ที่รื้อมาเนี่ยผมว่างานเนียนจริงๆครับผมเนียนกริบ ดูผิวเผินดูไม่ออกแน่นอนว่าเครื่องโดนรื้อมาแล้วนะครับผม อันนี้ผมก็ไล่เช็คชุดไฟข้างล่างนะผมแล้วก็เนี่ยเป็นส่วนของชุดขยาย1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ 9.2 Channel นะครับ รุ่นใหญ่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะลองแก้ไขดูนะผมเพราะว่า ระบบมันเยอะมากนะผมตัวนี้ หลายส่วนมาก ตรงนี้ก็ อันตัวรับสัญญาณภาพนะครับผม เนี่ยด้านล่างของชุดจ่ายไฟนะตัวคาปาดูเสียมัน ดูเหมือนมันหลวมมากนะเนี่ย เดี๋ยวจะไล่เช็คดูว่ามันมีจุดไหนที่มันหลุดหลวมบ้างนะครับผม เดี๋ยว แก้ไขเสร็จเดี๋ยวมา test ไปด้วยกันครับผม ว่าเกิดอะไรขึ้นตัวนี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังครับ นี่เป็นบอร์ด connector ด้านหลังนะฮะ อันนี้ชุด DAC นะครับผมใหญ่มากนะฮะ DAC ถอดรหัสเสียงนะครับผม อยู่ที่ตรงนี้นี่เอง โอเคครับทุกคนมารับชมตัวเครื่อง Onkyo กันต่อนะหลังจากที่ผมทำการ ซ่อมนะครับผมในเรื่องส่วนของชุดจ่ายไฟชุดขยายพวกนี้นะแล้วก็ตัว เมนบอร์ด control เนี่ยนะครับผม นะครับ ในส่วนของตรงนี้ไปดูซิว่าอาการที่มัน หน้าจอมันค้างควบคุมไม่ได้นะครับ มันจะกลับมาใช้งานได้หรือเปล่านะครับผม เพราะตัวนี้เราก็แก้ไปหลายจุดเหมือนกันนะครับ ชุดขยายพวกนี้ไล่เช็คหมดแล้วก็ decal ให้ใหม่นะครับผมให้มันอยู่ในค่า standard ที่มาจากโรงงานเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาลองกันเลยครับผม เดี๋ยวต่อปลั๊กเสียบ test ดูซิมันจะควบคุมได้ไหม เอามาเปิดเครื่องกันเลยครับผม นี่นะครับ นี่ เหมือนยังจะควบคุมได้แล้วนะ แต่อย่าพึ่ง เดี๋ยวรอดูกันต่อไปจนยาวยาวๆนะครับ อย่างนี้หน่อยสิ ลำโพงตอนนี้ผมลองต่อดูแล้วนะเดี๋ยวมาเทสกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นสัญญาณอนาล็อกนะที่ช่อง CD นะครับผม
ให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ รอบหน้าถึงคิวของแม่ครัวนะคะ
ลองเปลี่ยน กดปุ่มต่างๆดูนะครับผม อย่างเช่นโหมดเสียงอย่างพวกนี้ THX นะครับ THX ตัวนี้นะเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะ Onkyo นะครับผมรุ่นอื่นจะไม่มีนะครับผม THX นะฮะไม่ว่าจะเป็น Denon Yamaha Marantz อะไรพวกนี้นะครับผมจะไม่มี THX มีเฉพาะเจ้าเดียวนะครับผม ถ้าใครชอบดูหนังนะครับผมแนะนำเป็น Onkyo นะ เฮ้ยใช้งานได้แล้วครับผมปกติเลยนะครับผม เนี่ยนะกดโหมดพวกนี้นะครับผมลองดู ใช้งานปกติเลยนะตอนนี้ใช้งานได้แล้ว ลองกดปุ่มพวกนี้นะครับผมเห็นไหมตอบสนองทุกปุ่ม นะครับ สัญญาณ HDMI ก็มานะครับผมปกตินะครับ นี่ผมต่อขึ้นจอแล้วนะ เวลาเราเร่งลดวอลุ่มเห็นไหมมันจะขึ้นตามนะ หน้า OSD นะครับผม เดี๋ยวเราลอง เทสระบบ HDMI ดูนะครับผม โดยใช้เครื่องเล่น Oppo นะ ดูซิว่า ระบบเสียงจะเป็นยังไง พร้อมดูหนังแล้วตัวนี้ นี่นะครับ เต็มระบบเลยตอนนี้ โอเคนะครับสำหรับตัวเครื่อง Onkyo ผมว่า มันโอเคแล้วนะครับผม
3 มีนาคมปี 1969 กองทัพเรือสหรัฐจัดตั้งโรงเรียนพิเศษสำหรับนักบิน
ใช้งานปกติแล้วนะครับผม แน่นะ
ในกลุ่มสุดยอดเพื่อสอนยุทธศาสตร์ทางอากาศที่หาไม่ได้ทั่ว
จะดูหนังฟังเพลงนะครับผม พร้อมแล้วสำหรับตัวนี้นะครับผม
ประกันว่าชายหญิงไม่กี่คนที่อยู่บนสุดจะเป็นนักบินขับไล่ที่เก่งที่สุดในโลก
แก้ไขให้เรียบร้อยนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ
พวกเขาทำสำเร็จปัจจุบันกองทัพเรือเรียกที่นี่ว่าโรงเรียนนักบินขับไล่จาก
โอเคนะเครื่องเสียงพี่เวทท่านไหนนะอาการแบบนี้เลยนะควบคุมไม่ได้นะครับผม
Top Gun Maverick
แก้ไขให้ได้เลยครับผมตัวนี้นะครับ เนี่ยจะดูหนังได้เลยนะฮะ Top Gun Maverick นะวันนี้เดี๋ยวเรามาฉายหนังให้ดูนะครับ หรือว่าจะอาการอื่นนะผมไม่มีเสียงไม่มีภาพอะไรพวกนี้นะเปิดไม่ติดเปิดติดดับพวกนี้ แก้ไขได้ครับผมสำหรับตัว เครื่องเสียง AVR ไม่ว่าจะเป็น Onkyo Denon Marantz นะครับ Yamaha นะครับผม ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะผมค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ มีอะไหล่รองรับไหมในแต่ละรุ่นพวกนี้นะผม ตัวนี้ก็อายุมากนะแต่ว่าเป็นรุ่นท็อปเลยนะ รุ่นท็อปเลย Onkyo ตัวนี้นะครับ โอเคครับถ้าเครื่องเสียงมีปัญหาอย่าลืมติดต่อเราครับผมได้ทั้ง2ช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นช่องทาง ไลน์ แล้วก็ Facebook นะครับผมติดต่อเข้ามาได้นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับถ้า พี่ๆสมาชิกนะฮะเพื่อนๆท่านไหนถูกใจนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม คลิปดีๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผม สำหรับคลิป Onkyo ตัวนี้นะผม TXNR 5010 ตัวนี้เสร็จสมบูรณ์ครับผม นี่นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ